จะเห็นได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่ามานั่งตรงนี้กันหมดเลย แล้วก็มากกว่าเมื่อวานมันร้อนเนาะ
พากันหนีแดดค่ะ จานร้อนหนีแดดกันมา
ไม่ไหวค่ะไม่อยากอาบแดดบ้างเหรอ
โอ้อาบกันมา4 วันแล้วค่ะตั้งแต่วันโกนแล้วค่ะท่าน
<laughs> โอ้ค่ะ
จ้าสาวโรงงานดำแล้วนี่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะถามเพื่อนๆนะคะว่าที่กำลังแกะหรือปอกกระเทียมอยู่เนี่ย ว่าเขารู้สึกอะไรยังไงมีอะไรที่จะ บอกความในใจไหมหรือระบายใจอะไรไหม <laughs> เอานะคะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราทางวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมของเรามีกิจกรรมการแกะกระเทียมนะคะ ก็รู้สึกแบบมีความสุขแล้วก็ดีใจที่ได้เป็น หนึ่งคนที่มีส่วนร่วมในการเป็นจิตอาสาช่วยแกะกระเทียม เพราะว่าวัดเป็นสโลแกนของวัดของเรานะคะ บอกว่า เป็นคนยอดเยี่ยมต้องวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ขอบคุณและสวัสดีนะคะ
ทีมอารักมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทีมโนดเวทมาเต็มค่ะวันนี้
ค่ะ
5-6 คน
กี่คน
วันนี้1 2 3 4 5 6คนค่ะ
พร้อมใจกันมา
พร้อมใจกันมานัดกันมาค่ะ
ชวนกันมา
ใช่ค่ะ มาช่วยวัด
เขาบังคับมาไหมคะ
ไม่ค่ะชวนตั้งเต็มใจมาเต็มใจมา
เต็มใจมาเลยค่ะ
โอ้โห นึกว่าแดงไป อะไรอะล่ามาแล้วมาช่วยกันเอาไม่ค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมเลย รู้สึกยังไงได้มาช่วยเพราะว่าความจริงแล้วก็ได้ช่วยงานโรงทานนี่ก็แน่นหนาเข้มแข็งอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ต้องมาช่วยกันนะคะ เพราะว่ามาช่วยกันทุกปี แล้วตอนนี้ก็คือ ถ้าเราไม่มาช่วย ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จ
เมื่อไหร่เสร็จ
ก็ต้องมาร่วมใจกันทำให้มันเสร็จสิ้นไปค่ะ ลงทานแล้วก็เต็มที่ค่ะ แล้วก็เตรียมงานของเราไปเรื่อย
ทุกอย่างที่ทำก็เต็มที่
ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมลง
ๆค่ะ ทำในสิ่งที่ทำค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วพี่นกแก้ว
พี่ก็เหมือนกันจะเต็มที่กับวัดตลอดเวลาเลย ได้เวลาไหนมีว่างเวลาไหนพี่ก็มาเวลานั้น ถ้าว่างพี่ว่างพี่ไม่เคย
จ้ะ
ขัดศรัทธาเลยอ่ะ
ค่ะ
ขอให้รู้ขอให้บอกว่ามีงานวัด แต่ถ้าไม่ว่างก็โอเคอย่างนึงแต่เราก็เต็มที่ ตอนนี้เราก็เตรียมงานอารักมาไว้แล้วนะใกล้ๆแล้วเตรียมงานอารักมาแล้ว
ค่ะค่ะ
โอ้ยมันเร็วนะตอนนี้ก็จะ
ใช่
ค่ะ
ใช่
พูดถึงก็กลางสิงหาคมแล้ว
จ้าจ้าก็เตรียม
ค่ะ
หลังจากนี้เราก็เริ่มเตรียมตัวแล้วเตรียมของเตรียมอะไรเตรียมรางวัลไว้ให้ ทุกๆคนที่ไปทำบุญที่ ธรรมทูตสัญจรที่อารักมา
ค่ะ
นะน้องแดงเนาะ
ค่ะ
ดีจังเลย
ชวนพี่ด้วยค่ะ
แล้วก็ขาดช่างภาพไม่ได้นะ
ค่ะ อ๋อ
ขาดน้อง ขาดน้องไม่ได้นะ
ค่ะ
ว่าหนูคงไม่ต้องมั้งคะ
คงไม่ต้องมั้งคะอันนี้ถนั
คงไม่ต้องมั้งคะอันนี้เต็มใจค่ะ ไม่ต้องค่ะ
ด ส้มตำ
ถนัด
อ๋อนี่คน
ส้มตำ
ส้มตำ
นี้มือโปรค่ะมือโปร
นี่มือโปรส้มตำ
มือโปรส้มตำค่ะ
อ่า ค่ะ
สากทองแล้วค่ะเนี่ย
เต็มที่ค่ะสำหรับวัดเต็มที่มาก
หลาย
ทุกอย่างเลย
สากทองแล้วค่ะนี่ได้
ทุกอย่างเลยค่ะ
ถ้าได้รางวัลนี่หลายรางวัลแล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้ามีคนให้รางวัลเนี่ย
นี่ยืนไปฟังไปแล้วก็น้ำลายไหลไป
เอาชิมไหมคะชิมไหมคะเนี่ย
แอปเปิ้ล
ชิมให้ดูแอปเปิ้ล
อ๋อแล้วก็น้ำพริกปลาหวาน
อร่อยมากเลย
อร่อยมาก
โอ้โห
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนมะม่วงเลยอ่ะ
เหมือนเมื่อวานเลยก็บอกว่าอะไรทอดไข่ใส่กระเทียมดองมันจะอร่อย
โอ้ใช่อร่อยค่ะ
แล้วก็ยังบอกว่าไม่เชื่ออร่อยไหมเพราะว่าถ้าไม่ได้ชิมเนี่ยและอันนี้อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
เนี่ยกินไหม
เอาสิ
เลยค่ะชิมเลย
ชิมสิคะเขาไม่ได้เชิญแต่เชิญเองค่ะ
เชิญแล้วค่ะ
อุ้ยอ่ะ
นั่นแหละ
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
อร่อยไหมคะ
อันนี้ทานกันอิ่มแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะ
จัด
ตื่นเลยนะเนี่ย
จัดไปเลย
อร่อยหอมหอมกะปิค่ะ
กะปิของที่วัดทำนะ
อร่อยมากเลยจากแอปเปิลที่เปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวเลยขอบคุณมากเลยนะคะ ตัวแทนของอารักมากค่ะ
มาปิดจ็อบมาปิดจ็อบ
<laughs> สำคัญนะปิดจ็อบเนี่ย ถ้าไม่มาก็ปิดไม่ได้
ปิดไม่ได้ก็เลยต้องมา
ค่ะ วันนี้มาช่วยวันแรก
ค่ะวันแรกแล้วก็วันสุดท้าย เพราะว่ามันจะเสร็จแล้ว
เห็นไปรำที่วัดฮัมบวกใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ ไปเนโนเนสอะไรนุสนุสนุส
ที่ฝรั่งเศส
เออ
หรือเยอรมัน
เยอรมันค่ะ เยอรมัน
แล้วกลับแล้ว
กลับแล้ว
ไปแค่วันเดียว
ไปวันเดียวค่ะ
รำกี่เพลง
รำ6เพลง5เพลง5เพลง
แล้วก็กลับโอ้ไม่ได้เที่ยวไม่ได้ช็อปไม่ได้ชิมอะไรเลย
ไม่เลยกับกว่าจะรำเสร็จก็ประมาณ4 โมงถึง5 โมงเย็นก็เดินโตเตกินข้าวกัน แบบว่าโอ้โหเปลี่ยนชุด10ภายใน10 นาทีต้องขึ้น เปลี่ยนกับหลานมิรันดา
อ๋อ
เป็นอะไรที่โอ้
ใช่ไหม
หัวฟู
เทียบกับมาปอกกระเทียมเป็นยังไง
ก็มีความสุขต่างกันค่ะ อันนั้นก็สนุกสนานเนาะอันนี้ก็มีความสุขแบบธรรมะ <laughs> แล้วก็
ยังไง
ธรรมะ
ต้อง
ก็หมายถึงว่าทำให้จิตใจเราสงบคุยกันเรื่องธรรมะโน่นนี่นั่นเนาะแม่ทิพย์จิปาถะก็คุยกันเรื่องแม่ทิพย์ไปที่อินเดียไปที่อินเดียนะได้อะไรมาบ้าง
อธิบาย ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะแล้วมือก็แกะไป
ค่ะ มือก็แกะไปคุยกันไป
ค่ะ
จ้ะแม่ทิพย์แกก็เล่าว่าโอ้ได้หลายอย่าง
ก็นานแล้วนะไปแล้วกลับมา
อืมอืม
ก็ยังคุยได้ทั้งตลอด
อืม
ก็มีพระอาจารย์รูปหนึ่งท่านก็พูดเหมือนกันนะไปอินเดีย พูดได้ทุกครั้งทุกเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พูดแล้วพูดอีก
ใช่
และความรู้สึกที่เราแบบภูมิใจหรือว่า
อืม
ใช่ไหม
อืม
เราดีใจที่ได้ไปมันก็ยังคงอยู่
อืมแต่แม่เทียบนี่ไปบ่อยนะเนาะ
ไป3 ครั้งแล้ว
สามครั้ง
และไปอีกไหมคะปีหน้า
อืม
ไม่รู้ค่ะแล้วแต่บุญวาสนา
เนี่ยแต่ เดี๋ยวแต่บุญวาสนา
ใช่ครั้งที่แล้วบวชด้วยนี่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จ้ะ
อืมผมก็เพิ่งปลง <laughs> เพิ่งขึ้น <laughs> ภาษาอีสานเพิ่งปลง
<laughs> ไอ้หัวที่ทิพย์ถือเมื่อตะกี้ใหญ่เลยอ่ะ
อืม
ใช่ อ๋อ ที่บ้านใช้กระเทียมกันเนาะ
ใช่
ครัวคนไทยขาดไม่ได้
<laughs> ใช่ขาดไม่ได้เลยกระเทียม
ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ที่วัดเนี่ยเมื่อวานนี้เห็นพี่แจงพี่ปริยาลงใน Facebook ว่าทางวัดยังต้องการมือแกะอยู่
ใช่ขาดเยอะ
แล้ว ใช่ยังขาดเยอะอยู่
มันถึงหลายวันไง
เพราะได้ข่าวว่าพระอาจารย์ท่านบอกว่าจริงๆแล้วกระเทียมนะมันจะไม่สดอีกแล้วหัวใหญ่กลีบรอบนอกเนี่ยเปลือกมันจะแข็งพี่ พอเปลือกแข็งปุ๊บก็คือเราต้องแกะเปลือกให้เกลี้ยง ให้เหลือเฉพาะเนื้อกระเทียมนี้ค่ะ
และอันนี้ว่าอันนี้ใหญ่หรือเล็ก
อันเนี้ยหัวใหญ่เพราะว่ามือพี่เล็ก <laughs> ทีนี้ดูที่เปลือกค่ะ ถ้าเปลือกแข็งเราแกะ แต่ถ้าเปลือกชั้นในๆเนี่ยมันจะยังอ่อนอยู่ อันนั้นเราไม่ต้องแกะออกได้
มันก็ต้องเล็กมากเลยและต้องตัด
ค่ะค่อนข้าง
ท้ายไหมคะ
อย่างเงี้ยสวยแล้วค่ะ
เนาะ
ค่ะ
มันอัตโนมัติเลย
ใช่
นุชเองก็ทำอาหาร Good at
Good
Food
at Food เป็นชื่อบริษัทค่ะ
นั่นแหละมียานอวกาศเนาะ
<laughs> ยันใช่ถูก
แล้วก็ ใช้กระเทียมมากน้อยแค่ไหน
ใช้กระเทียม
ชอบหัวใหญ่ๆค่ะ <laughs> ว่ามันง่ายเลย
ใช้กระเทียมเยอะมากพี่ใช้กระเทียม
ใช้ทำอะไรบ้าง
ใช้กระเทียมเยอะมากกระเทียมสดเนี่ยกระเทียมสดเอากระเทียมสดก่อนนะคะกระเทียมสดเนี่ยก็คือ มันเป็นกระเทียมนี่ สำหรับอาหารไทยนี่มันเป็นส่วนประกอบหลักของอาหารไทยเลยพี่
ค่ะ
กระเทียม
หัวหอม
กระเทียม ค่ะหัวหอมกระเทียมนี่ต้องปั่นีไว้เลย
กระเทียมผักช ต้นหอม
แล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวไว้เวลาเราจะผัดเช่น ผัดไทยผัดผักพวกนี้เราต้องผัดตรงนี้ให้มันหอมให้มันขึ้นสีเหลืองนวลแล้วพอผัดผักมันจะได้ความ depth ใน flavor มันจะมีความหอมความอร่อย
ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่คนไทยทุกคนจะรู้ หนูว่าเป็นเสน่ห์ค่ะพี่การที่วัดของเรามี product ของตัวเอง เช่นกระเทียมดองแล้วก็ยาหม่องน้ำยาหม่องลมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นอะไรที่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของวัดเลยว่าได้ว่ามันมีความเป็นเสน่ห์
ค่ะ